สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะผมจะมาโชว์สัตว์เลี้ยงแสนโปรดที่ผมมีอยู่นะครับคือที่โปรดยังไงเหรอครับคือเขานะครับจะเป็นสัตว์ตระกูลสีเผือกนะฮะหรือก็คือสีขาวนั่นแหละครับและในตระกูลเผือกเนี่ยครับผมมีอยู่สามชนิดนะฮะ ชนิดแรกอาจจะเคยเห็นกันแล้วนะครับมันก็คือสวายเผือกครับผมตอนนี้พ่อผมล้างตู้อยู่ฮะเดี๋ยวหยิบมาแป๊บนึงครับผมคือตอนนี้นะฮะมันกำลังโตนะเอาจริงก็ไม่ได้โตมากหรอกมันเป็นสายพันธุ์ช็อตนะไซส์ก็น่าจะประมาณนี้มั้งแค่นี้จริงๆนะเท่ากับปลานกแก้วเลยนี่นะที่ผมไปเห็นในตู้นะบอกเลยนะไซส์มันไม่ค่อยแตกต่างจากตอนที่ผมเอามาเท่าไหร่นะไซส์มันก็เท่าๆเดิมอะ คือสายพันธุ์ช็อตนี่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 มาแล้วมาแล้ว
โอ้อีกแล้วเหรอ ฮะ
ดูดูดู
นี่
เนี่ยสวายฮะดูฮะ
พี่แชมป์จะโชว์
นี่นี่
ตาแดงตาแดง
ช็อตจริงๆอะก็ตัวแค่นี้จริงๆนี่นี่
เปียก
นี่เห็นไหมไซส์เท่าๆเดิมเลยเนาะ
สวยขึ้นนะ
โอ้โหนี่ก็
นี่เผือกนะเผือกตาแดงนะครับ
โตขึ้นมาหน่อยอ่า
เผือกตาแดง
เป็นไงสวยว่าตา
เดี๋ยวไปค้นให้อีกชนิดหนึ่ง
เป็นเหมือนไอ้นี่เลยตามันครับเหมือนลูกคริสตัลเลยเนาะลูกเยลลี่เล็กๆอะอันน่ะเห็นไหม ใสๆเหมือนกันเลย
สวยสมบูรณ์นะตัวนี้อยู่เป็นปีนะ
อยู่กับเรานานแล้วตัวเนี้ย ดูฮะอยู่กับเรานานแล้วก็จริงนะแต่ตัวก็ไม่โตขึ้นเลยนะ
แคะแคะ
อือฮึสายพันธุ์ช็อตไฟช็อตนี่
ไฟช็อตไฟช็อต
ไปครับเดี๋ยวไปสายพันธุ์ต่อไปดีกว่าฮะ
ไปดูชนิดที่สอง
พ่อเดินไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปเอาชนิดที่สองมาให้ดูนะฮะชนิดที่สองนะชนิดต่อไปเลยนะฮะก็คือปลาดุกครับผมปลาดุกเผือกฮะจำได้ไหมครับที่ผมได้มาจากไอ้โง่ครับผมอันนี้ผมก็เลี้ยงเอาไว้อยู่นะตัวเขาใหญ่จริงๆนะแล้วสวยมากเลยนะปลาดุกเผือกเนี่ยคือผมชอบมานานแล้วฮะผมเคยบอกเขาอยู่นะผมชอบปลาดุกเผือกมากเลยนะ และผมได้มาคือผมดีใจมากจริงๆนะเนี่ย นี่ฮะตอนนี้พ่อผมเดินมาแล้วฮะกำลังไปเอามาอยู่ฮะรอแป๊บหนึ่งฮะ เราก็มาอยู่กับน้องเรียกน้องได้ได้ไหมอันนี้ก็
นอนนอน
เออเล็กน้อน <laughs> เอาจริงนะนี่ก็แก่นะแก่พอตัวอยู่นะแต่ก็ตัวแค่เนี้ย มาแล้วครับมาแล้วดุกเผือกเราครับผม หูไซส์ยังงามเหมือนเดิมเลยนะ นี่ ยังแข็งแรงดีนะดูแล้ว โหสวยครับตัวนี้บอกเลยฮะดุกเผือกฮะ ถูกใจถูกใจฮะได้มานี่คือถูกใจมากเลยครับได้ดุกเผือกมาเนี่ย จริงๆแล้วนะฮะเรามีแค่สองเผือกนะครับก็คือดุกเผือกกับสวายเผือกนะฮะแต่พ่อผมครับผมไปขอเขามาครับผมก็เป็นเผือกตัวที่สามนะฮะเดี๋ยวไปลุ้นดูนะครับว่าคือตัวอะไรนะ
มันมีสองแล้วเราก็อยากให้มัน
อ่า
หลายๆชนิด
ก็ไปหามาได้จนเป็นสามเผือกนะทุกคนนะ
มันหาไม่ได้ไงไปซื้อคืนมาเขาซื้อเด็กเลย
โอ้โห นี่นะตาภาพเผือกครับผมนี่เป็นตาภาพป้ายหวันนะ
ที่เผือก เผือกไต้หวันนะตอนนี้มีเท่าไหร่สามเผือกนะครับ
<laughs> สามเผือกแล้วเนี่ยผมว่าในอนาคตต้องมีมาเพิ่มแน่เลยแบบ
นี่
นี่ฮะ สภาพฮะ
นี่ก็ตาแดงนะ
ยังซนเหมือนเดิมนะยังเร็วเหมือนเดิมอือฮึ
นี่เป็นเผือกไต้หวันนะ
ดูฮะดูเผือก
นี่ทำบ้านให้อยู่นะเรียบร้อยนะ
อ่าสบายเลยตอนนี้ ไงฮะโอ้โหสามเผือก
เออ ไปหาอะไรอีก
ที่รวบรวมกันมา
เผือกที่สี่ไปหาอะไรอีก
บ่งบอกเลยเนี่ย
ฮะว่าว่า
บอกเป็นคนชอบเผือก
โอ้โหถูกใจนะครับพูดนี้
ตอนครับ
<laughs> อันนี้ก็อันนี้ก็เผือกครับผม
ที่ไหนนอกนะครับไม่แม้ว่าเรา
แมวฮะ
แอร์วุฒ นี่ก็เผือกกัน
อันเนี้ยสายเผือกชอบเผือกเข้าบ้าน
อันนี้เผือกของแท้
เข้าบ้านตลอดเลย
เผือกของแท้ครับเนี่ย ดูตัวคอเลย
นั่นเผือกไงเผือกเข้ามาในบ้าน
โอ้อย่างหนา
ดูเขาใส่โซ่ล่ามคอให้แมวเขาดิ
เออ
เป็นไงเป็นสไตล์นะแบบยืดแล้วผมยาวแบบฮิปฮอปฮะฮิปฮอป
จน
มันแข็งแรงดีนะเผือกทั้งสามตัวของเรานะบอกเลยนะครับว่าเผือกนี่เป็นสีที่ค่อนข้างหายากเลยนะ
หายาก
ใช่ นี่นะแล้วเราก็มีทั้งหมดสามชนิดสามตัวด้วยกัน
เฮ้ยอย่าออกนะ อันนี้ทำบ้านนะโอ่งอยู่หน้าบ้านนะครับ
อือฮึ ไง
มีตาแดง ตาแดงตาแดง
ตาแดงนะ ปลาดุกเราไม่ได้ตาแดงนะเผือก
เป็นเผือกไต้หวัน ตาแดงครับ
อือฮึ อุ้ย
ตองใหญ่ครับ
และเพื่อนๆล่ะฮะมีใครเลี้ยงสายเผือกไหมครับผมถ้ามีนะก็ลองมาคอมเมนต์ดูได้นะลองขายผมได้นะผมซื้อนะคือตอนนี้กำลังบ้าสายเผือกแล้วผมมันผมผมชอบมากเลยตอนนี้นะผมกับพ่อนี่แบบกำลังติดลมกันนะสายเผือกนะ
เก็บเลยนะ
กำลังบ้า
ใช่ครับผม <laughs> ลองติดต่อดูเผื่อผมจะซื้อนะนี่นะ
ง่ายๆใครมีสายเผือกมาคอมเมนต์นะพี่แชมป์รับซื้อ
อ่าใช่ใช่ใช่ รับซื้อครับผมต้องแปลกๆด้วยนะต้องแปลกๆนะ
พี่แชมป์เป็นคนชอบเผือกไงอืม
อ่าใช่ผมชอบเผือกชอบเผือกมาก
แล้วขายตัวสิบล้านมีตังค์ซื้อเหรอพี่แชมป์
โอ้
เอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวทีมงานเรา
<laughs> อันนั้นตัวอะไรอ่ะ สล็อตเผือกเหรอ
บาท
ทีมงานเราช็อก
<laughs> สล็อตเผือกเหรออันนั้นน่ะหรือเพื่อนๆนะมีสายพันธุ์อะไรแปลกๆหรือตัวอะไรแปลกๆนะก็มาคอมเมนต์มาโชว์ในใต้คลิปนี้นะเนี่ยผมก็มีฮะสัตว์ที่ชอบฮะปลาดุกเผือกครับผม นี่ งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนดีกว่านะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าลืมมาคอมเมนต์นะ
ครับผม ฮะอย่าลืมคอมเมนต์นะ
พี่แชมป์รับซื้อนะใส่เผือก
รับซื้อรับซื้อแต่ถ้าแพงไปก็ไม่ซื้อนะครับดูราคานะฮะไปครับบ๊ายบายครับผมเดี๋ยวผมเอาลูกรักไปเก็บก่อนนะผม